สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอม คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับ วันเสาร์ที่ 23 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่าหมากนี้ จะกินรวบ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นะครับ เพราะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็น่าประหลาด กับคำสั่งเรียกบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ออกคำสั่งนี้ ตัวผบ.ตร.เนี่ย ยังไม่ได้มีความผิดนะครับ ยังไม่ได้มีคดีอะไรเลยถูกโยกแบบนี้เนี่ยมันก็เสียเครดิตเหมือนกันนะครับ ส่วนบิ๊กโจ๊กก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับลาพักร้อนไปอังกฤษยาวเลยกว่าจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็วันที่1 เมษายน และตำรวจจะไปแปะหมายเรียกหรืออาจจะเป็นหมายจับหลังจากนี้ตรงไหนล่ะครับ ซึ่งที่น่าประหลาดใจกว่าก็คือว่าคนที่ถูกโยกไปช่วยงานทำเนียบรัฐบาลเนี่ยกลับยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้สัมภาษณ์เป็นต่อยหอยเลยทั้งที่นี่คือการลงโทษนะครับ แม้จะเป็นการลงโทษขนาดเบาแต่มันก็คือการโยกเพื่อไม่ให้พัวพันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราว ข้าราชการระดับบิ๊กๆทั้งหลายที่ถูกโยกเข้าไปนั่งตบยุงที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าดำกันทุกคนนั่นแหละครับเพราะรู้ดีว่ามันเป็นสเต็ปแรกของการเชือด จึงอดสงสัยไม่ได้จริงๆนะครับว่าทำไม ต่อศักดิ์ถึงยอมรับสภาพโดยไม่มีเงื่อนไขเพราะอะไรครับ ไม่ได้มีทีท่าว่าจะฮึดฮัดฮึดฮัดหาทางปกป้องตัวเอง ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับต่อศักดิ์เนี่ยสามารถร้องขอความเป็นธรรมจากศาลปกครองได้นะครับ แต่ไม่ครับกลับยินดีด้วยซ้ำไปที่ถูกย้ายนี่คือความไม่ธรรมดาที่สังเกตได้ในเบื้องต้น เบื้องลับเบื้องลึกเรื่องนี้เนี่ยจึงน่าจะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แค่กลุ่มของสุรเชษฐ์บอกใบ้ชื่อนายพลอักษรย่อต่อเต่า แค่นี้ ก็ทำให้ต่อศักดิ์ในกลัวอย่างนั้นเลยครับ ยังครับยังไม่สมเหตุสมผลกับการเด้งไปทำเนียบรัฐบาลยัง เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้อยู่ที่การแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ใช่หรือไม่อันนี้น่าคิดครับ แต่จะต้องลงทุนถึงขนาดเชือดสุรเชษฐ์ด้วยการย้ายเก็บเข้ากรุอย่างนั้นเลยเหรอครับมันไม่มีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้วหรอครับ ถ้าใช่เนี่ยแสดงว่ามีคนกลัวสุรเชษฐ์อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าสุรเชษฐ์เนี่ยอาวุโส ลำดับที่1แถมอายุราชการยังเหลืออีกตั้ง7ปีนะครับเกษียณอายุราชการก็โน่นแหละครับปี 2574 ฉะนั้น หากจะแต่งตั้งผบ.ตร.คนต่อไป ที่ชื่อสุรเชษฐ์จะต้องถูกหยิบขึ้นมาก่อนใครหากไม่ต้องการให้สุรเชษฐ์ขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการ คดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่สุรเชษฐ์มีชื่อตกเป็นผู้ต้องหาข้อหาสมคบกันร่วมกันฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินถือว่าร้ายแรงทีเดียวนะครับ แม้จะมีการรับปากว่าจะโอนคดีทั้งหมดเนี่ยไปให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.รับไปดำเนินการแต่ว่ากระบวนการเนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับ ตำรวจก็ต้องเดินหน้าต่อไปเมื่อวานนี้วันที่ 21 มีนาคม ก็พนักงานสอบสวนชุดทำคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะครับถือหมายเรียกเป็นครั้งที่2ไปให้กับสุรเชษฐ์ที่บ้านพักย่านวิภาวดี 60 ปรากฏว่าไม่มีคนไปรับหมายครับก็ธรรมดาแล้วครับนกมีหูหนูมีปีก ต้องกลับมือเปล่าไปส่วนสุรเชษฐ์แจ้งตำแหน่งระบุตัวตนเรียบร้อยว่าไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวที่จังหวัดหนองคาย จากนั้นก็จะเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ประเทศอังกฤษ ในวันที่ 26 มีนาคมแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 1 เมษายนระหว่างนี้คงจะต้องงัดตำรามาสู้กันอย่างดุเดือดแน่นอนนะครับเพราะถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยคราวหน้า หมายถึงการออกหมายจับนะครับฉะนั้นสุรเชษฐ์ไม่มีความสุขกับการไปพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษหรอกครับต้องลุ้นว่าคดีจะหลุดจากมือของตำรวจเมื่อไหร่ ถ้าก่อนวันที่ 1 เมษายนก็กลับมาแบบเท่ๆได้แต่ถ้าไม่หมายจับอาจจะไปรอถึงสนามบินฉะนั้นดีลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยจึงสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ ลำพังนายกเศรษฐาไม่ได้ประสีภาษาอะไรหรอกครับกับยุทธศักดิ์ศรีกากี การพูดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังนายกรัฐมนตรีจึงเริ่มมีเสียงหนาหูมากขึ้น โพสต์ของจตุพรพรหมพันธ์ในโซเชียล ตำรวจพันการเมืองการเมืองพันตำรวจมันแกะกันไม่ออก จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยมีภูมิต้านทานเหนือกว่าผบ.ตร.ที่ผ่านมาอีกหลายๆคนด้วยกัน จึงไม่มีใครเชื่อว่าจะถูกหักและก็จะถูกสั่งย้ายมาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี ส่วนสุรเชษฐ์เนี่ยเคยโดนมาแล้วหลายครั้งนะครับ จะมาอีกก็ไม่แปลกนี่ครับนอกจากนี้สังคมก็ไม่เชื่อว่านายกเศรษฐาจะกล้าสั่งเด้งอาจจะมีอำนาจเบื้องหลังคอยกำกับการอยู่ก็ได้ ต่อศักดิ์เนี่ยมีเงื่อนเวลาอยู่ในตำแหน่งผบ.ตร.ถึงเดือนกันยายนปีนี้เท่านั้นแหละครับ จึงเท่ากับถูกบีบด้วยเงื่อนของเวลาซึ่งหลังจากคณะกรรมการสอบสวนครบตามคำสั่ง 60 วันแล้วจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 120 วัน ดังนั้นโอกาสที่จะได้กลับมาสตช.เนี่ยเหมือนกับจะเหลือน้อยหรืออาจจะยากที่จะได้กลับซะด้วยซ้ำไป ส่วนสุรเชษฐ์เนี่ยเหลืออายุราชการอีก 7 ปีเพราะว่าจะเกษียณในปี 2574 ขณะที่พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.
ซึ่งรักษาราชการแทนผบ.ตร.อยู่ในขณะนี้จะเกษียณในปี 2569 เพราะฉะนั้นสุรเชษฐ์ยังมีเวลาที่จะได้เป็นผบ.ตร.ต่อจากรักษาการผบ.ตร.ที่จะเกษียณอีกตั้ง5ปีนะครับ สำหรับสุรเชษฐ์ ร่องรอยนายกสั่งเด้งผบ.ตร.เนี่ยก็เป็นที่น่าสังเกตแหละครับกับ3วาทะรหัสของทักษิณที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ที่เชียงใหม่ คือสภาพจิตใจถึงบ้าน6เดือนและต่างคนต่างอยู่ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ได้ สิ่งสำคัญเนี่ยคาดว่าการลงดาบสั่งเด้งผบ.ตร.ในครั้งนี้ จึงเห็นร่องรอยอำนาจส่อเปราะบางขึ้นเพราะว่าคนทำการดิวควบคุมการดิวต่างก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งสำคัญและปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่2บิ๊กสตช.เท่านั้นนะครับ แต่ว่านายกรัฐมนตรี แล้วก็คนที่เคยเป็นนายกอย่างทักษิณเนี่ยยังเป็นปัญหาอีกต่างหากทุกปัญหาล้วนแต่พันผูกกับตำรวจด้วยกันทั้งสิ้นเลยดังนั้นสภาพข้างหน้าเนี่ยจึงเต็มไปด้วยปัญหาแล้วใครจะโดนปัญหาเล่นงานกันก่อนล่ะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นมีการคาดกันว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแหกดีลกันหรือไม่ ซึ่งรอบนี้หนักกว่าเดิมนะครับหากว่ากล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจกู้ภาพกลับคืนมาได้เนี่ย มันจะยิ่งกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วก็นำไปสู่ปัญหาที่ไม่คาดคิดกันใหม่จะได้ตามมาสมทบซ้ำเติมกันอีก แต่ในวันนี้อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน และก็รู้ว่าใครเนี่ยทรงอำนาจและมีอิทธิพลและปัญหาจะยิ่งไม่จบ มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆและถ้าแน่จริงกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยคงตะลุมบอนกันเร็วขึ้นแหละครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติแล้วคงได้พูดคุยแล้วก็สมยอมกันอีกหรือถ้าเกิดอารมณ์นักเลงมาทั้งคู่จะไม่ยอมกันเลยก็ได้ซึ่งจะจบอีกแบบหนึ่งคงต้องคอยติดตามกันนะครับ นี่เป็นคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์ ผักกาดหอมบอกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย นายกเศรษฐาไม่ได้รู้ลึก เรื่องราวของวงการตำรวจจริงๆนะครับคนรู้ไม่ลึกเนี่ยแต่ใช้วิธีการที่ซับซ้อนในการแก้ปัญหาจึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาเป็นว่าจับตาดูกันแล้วกันนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเศรษฐาเนี่ยต้องการอะไรจากวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ จะกินรวบ ใช่หรือไม่ แต่ที่ยืนยันได้เนี่ยนะครับสุรเชษฐ์หักพานยังไม่ใช่ผบ.ตร.คนต่อไปนะครับ